ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงตอนนี้นะครับก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า เจ็ดแปด วันสุดท้ายนี้จะมีดีลไหนแจ่มๆกันบ้างและวันนี้สิ่งที่ขอบสนาม SPECIAL อยากนำเสนอนะครับนั่นคือการพาทุกท่านไปยลโฉมถึงเหล่าบรรดาดีลนักเตะที่น่าสนใจและควรติดตามในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง จะมีใครกันบ้างไปดูกันครับ ดีลแรกที่อาจจะเกิดแฟรงกี้เดยองนี่เป็นอีกหนึ่งมหากาพย์ตลาดซื้อขายนักเตะเลยแหละครับสำหรับเรื่องของเขาและกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เป็นดีลที่เกิดขึ้นจริงไม่ใช่เพียงแค่ข่าวลือแต่ทว่ามันยังคาราคาซังก็เป็นเพราะว่าตัวของแฟรงกี้เดยองไม่ต้องการไปจากบาร์เซโลนาในขณะที่สโมสรก็ต้องประหยัดรายจ่ายต่างๆภายในทีมรวมไปถึงต้องการเงินเอาไว้ลงทะเบียนนักเตะใหม่ๆแม้ว่าแมนยูจะเพิ่งได้กองกลางตัวใหม่อย่างคาเซมิโร่มาจากเรอัลมาดริดแต่พวกเขาก็ยังไม่ละความพยายามในการล่าตัวแฟรงกี้เดยองซึ่งเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของเทนฮากโดยความคืบหน้าล่าสุดว่ากันว่าทางบอร์ดบริหารของปีศาจแดงได้เดินทางไปยังบาร์เซโลนาเพื่อปิดดีลนี้ให้ได้พวกเขายังเชื่อว่าดีลนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ถ้าบาร์เซโลนาและนักเตะได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจส่วนตัวของแฟรงกี้เดยองเองก็เพิ่งมีความเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียลเห็นเมื่อพี่แกไปกดไลค์คลิป footage ที่คาเซมิโร่เดินทางมาถึงแมนยูเล่นทำเอาแฟนๆเรดเดวิลเนื้อเต้นไปตามๆกันแต่ก็ไม่รู้ว่าที่กดถูกใจนะครับเป็นเพราะว่ากำลังจะย้ายตามมาหรือดีใจที่แมนยูได้กองกลางตัวใหม่แล้วคงไม่สนใจพี่แกแล้วละมั้งเนี่ย ดีลสองที่อาจจะเกิดแอนโทนีนี่เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่เอริกเทนฮากหมายมั่นปั้นมือเอามากๆว่าจะเอาตัวมาให้ได้เพื่อยกระดับศักยภาพเกมรุกนั่นคือแอนโทนีลูกศิษย์เก่าที่อาแจกซึ่งก่อนหน้านี้แหละครับแมนยูได้ยื่นข้อเสนอไปแล้ว แปดสิบ ล้านยูโรรวม add-on แต่ก็ถูกอาแจกปฏิเสธไปซึ่งทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับต่างก็คาดหวังว่าจะมีข้อเสนอยื่นเข้าไปทางจากทางปีศาจแดงเพิ่มเติมและสถานการณ์ตอนนี้เหมือนจะเป็นใจให้กับปีศาจแดงไปแล้วแหละครับเพราะว่าเหมือนตัวของแอนโทนีจะประกาศจุดยืนของตัวเองชัดเจนแล้วว่าต้องการย้ายออกจากทีมส่วนเรื่องข้อเสนอกับแมนยูก็มีการตกลงกันตั้งนานแล้วที่เหลือก็อยู่ที่สโมสรซึ่งล่าสุดนะครับตัวนักเตะก็ไม่ได้มาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมและแอนโทนีก็ไม่ได้มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองในเกมที่เจอกับสปาร์ตารอตเตอร์ดัมทำให้ทุกๆฝ่ายนะครับเชื่อตรงกันว่าพ่อค้าแข่งรายนี้กำลังย้ายออกจากทีมแน่ๆดีลที่สามโคดี้กักโปกักโปปีกตัวเก่งของ พี เอส วี ไฮโฮเฟนก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่แมนยูสนใจในการเสริมเกมตรงริมเส้นโดยตัวนักเตะนะครับเคยพูดเอาไว้ว่าเรื่องอนาคตเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหลังจบศึก ยู ซี แอล ส่วนคนที่เป็นโค้ชอย่างรุดฟานิตารอยนะครับก็ยืนยันชัดเจนเจตนารมณ์ว่าต้องการเก็บนักเตะคนนี้เอาไว้ใช้งานต่อไปแต่ทว่าความคืบหน้าล่าสุดสื่อหลายสำนักรวมไปถึงตัวของฟราบิซิโอโรมาโนได้เปิดเผยว่าตัวของโคดี้กักโปต้องการย้ายไปค้าแข่งกับแมนยูและก็เหมือนว่าจะมีการตกลงสัญญาส่วนตัวแล้วที่เหลือก็แค่ข้อเสนออย่างเป็นทางการและการทำข้อตกลงระหว่างทั้งสองสโมสรแต่ในทางกลับกันนะครับดูเหมือนกับว่าโคดี้อักโปนั้นจะเป็นตัวเลือกรองถ้าหากชวดดิวแอนโทนีนะ ดิวต่อมาเวสลีย์โฟฟันนาแม้ว่าเชลซีจะได้ตัวคาริดูคูลิบาลีกับมาคูคูเรยามาเสริมแกร่งในตำแหน่งตัวแนวรับก็จริงแต่ดูๆแล้วพวกเขายังอยากจะได้ผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กเพิ่มอีกหนึ่งคนและดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขากำลังโฟกัสไปที่เวสลีย์โฟฟาน่ากองหลังตัวเก่งจากเลสเตอร์ซิตี้เชลซียื่นข้อเสนอเข้าไปให้เลสเตอร์ซิตี้พิจารณาแล้วสองครั้งแต่ก็โดนปฏิเสธตกไปทั้งหมดล่าสุดสดๆร้อนๆทางเชลซีนะครับได้ยื่นข้อเสนอเข้าไปครั้งที่สามมูลค่ากว่าเจ็ดสิบล้านปอนด์เลสเตอร์ยังตอบปฏิเสธไปอีกครั้งซึ่งทางสื่อดังอย่างสกายสปอร์ตนะครับเชื่อว่าทางจิ้งจอกสยามพร้อมจะพิจารณาปล่อยโฟฟาน่าออกจากทีมก็ต่อเมื่อได้ค่าตัวขั้นต่ำที่แปดสิบล้านปอนด์ คนต่อมาเมมฟิสเดปายอย่างที่ทราบกันนะครับว่าตอนนี้บาร์เซโลนากำลังประสบปัญหาอย่างหนักในเรื่องของการเงินและตอนนี้ก็มีนักเตะใหม่เพียงคนเดียวที่ยังลงทะเบียนไม่ได้นั่นคือจูกุนสเดดังนั้นหนทางที่ดีสุดนะตอนนี้คือการโละนักเตะส่วนเกินออกไปและหนึ่งในคนที่เข้าข่ายกลุ่มนี้ก็คือเมมฟิสเดปายนี่แหละครับแม้ชีวิตที่บาร์เซโลนาเจ้าตัวจะสร้างโปรไฟล์เอาไว้ได้ดีแต่ในยุคของชาบีเอร์นันเดสเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมตัวของเดปายเองก็พร้อมจะยกเลิกสัญญากับบาร์ซ่าและตอนนี้กำลังจะมีข่าวพัวพันกับยูเว่แต่ถึงกระนั้นนะครับทางเบียงโคเนรี่กลับมองตัวเขาไว้เป็นอีกทางเลือกเพราะว่ากันว่าตอนนี้นะครับผมยูเวนตุสกำลังเจรจากับโอลิมปิกมาร์เซย์เพื่อจะสู่ขออาดิคาอุตมิลิกมาครับ คนสุดท้ายปีแอร์เอมริกโอบาเมยองตอนย้ายมาจากบาซ่าช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นที่แล้วนะครับโอบาเมยองผลงานยอดเยี่ยมซัดไปสิบสามประตูทำหนึ่งแอสซิสต์จากยี่สิบสามเกมแต่ตอนนี้สถานะของเขากลับกลายเป็นตัวเลือกรองจากเลวานดอฟสกี้ซีซั่นนี้ได้ลงไปเรียกเหงื่อเพียงแค่แปดนาทีเท่านั้นอนาคตของโอบาเมยองถูกเชื่อมโยงเกี่ยวกับการย้ายกลับไปค้าแข้งบนสังเวียนพรีเมียร์ลีกแต่คราวนี้เป็นเชลซีที่ให้ความสนใจเพราะว่าสิงห์บลูกำลังขาดแคลนผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าโดยก่อนหน้านี้นะครับเชลซีก็เหมือนจะพร้อมจ่ายเงินราคาสิบห้าล้านยูโรพร้อมกับพวกมาร์กอสอลองโซไปให้ได้แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้บาซ่าไม่อยากหาภาระเพิ่มในการลงทะเบียนอยู่ดีๆนะครับก็มาตั้งค่าตัวโอบาเอาไว้ที่สามสิบล้านยูโรทั้งที่ได้มาฟรีๆส่วนเรื่องข้อเสนอส่วนตัวนั้นว่ากันตัวนักเตะกับเชลซีได้มีการตกลงกันแล้วที่เหลือก็เป็นเรื่องของสองสโมสรละครับว่าจะตกลงกันอย่างไรและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ